เออตายไปซะ
โอ้ยหมอยล่านี่มันน่ารำคาญจริงๆพี่ไม่
ถูถูถู
พี่เริ่ม
ติดมาจากใครเนี่ยใครสอนพี่
พี่อะไรอะไรคือถั่วถั่วถั่วพี่
พี่ติดมาจาก teetawat ใช่ไหม
ถุยน้ำลายไงถูถูถูอ่ะใครสอนพี่
พี่ติดมาจาก teetawat ใช่ไหม
โอ๊
ใครเป็นคนสอน
ย แชท teetawat
พี่พี่ติดมาจาก teetawat ใช่ไหมหนูรู้เลย
โอ้ โถโถ จบแล้วหมดกัน
เนี่ยแหละสังคมมันหล่อหลอม
ซ้าย
พี่
น่าจะเข้ามาปาบอลวะ
แต่หนูก็ดูมาเยอะหนูก็ไม่ติดนะพี่หนูว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับคน
บอม บอล
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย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 อย่างนี้อย่างนี้ตีกันหรือเปล่าตีกันหรือเปล่า
ทำไมอยู่ๆมาชมฉันล่ะ
ไม่ก็บอกว่าพี่ ไม่หนูบอกว่าพี่อาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าพฤติกรรมทำตามแบบว่าง่ายไง
ม่วง
อ้าว
Nice window ผู้เล่นโดตาทูด้วยใช่ เอ้ยอะไร ไม่เล่นแล้วเกมนั้นอ่ะไม่เล่น
รู้ อุ้ยหรือว่าพี่ติดมาจากโดตาทู
<laughs> ถ้าเล่นโง่ขนาดนี้ไปลบเกมทิ้งแล้วไปเล่นมาริโอเหอะทำไมต้องมาริ
เฮ้ยถึงขั้น
ฮะ
โอก็ไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนจากฟาร่าเลยเหรอ
มันไอ้นี่ป้ามันคล้อง
มาริโอมาเล่นยากมากเลยนะ
มันมัน
มันคล้องเสียงเหรอ
เออ
คล้องจองไงเล่นเล่นโง่เล่นมาริโออะไรเงี้ย
เออ เออมันน่าจะพ้องเสียง
อ๋อเหรอ
โง่กับโออะไรเงี้ย
อะสัมบัติสำนวน
อ๋อ
เขาก็ดูมีศิลปะกันดีนะ
มีสุนทร
ไม่กูไม่ไม่เรียกว่าชั้น
มีสุนทรภู่
มีเออมีสุนทรภู่ด่าแบบมีสุนทรภู่
เชิง เออ
สุนทรีย์โวหารไหมอะมึง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย วิโดจ้องอ่ะ เอาแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยลีตายแล้วกูทำไงอะ
แป้นติไวจุง
มันมั่ว
เฮ้ยหายไปเร็วมาก
เก่งมาก
ไหนเด้อ no
อันนามหาดิเชดราเลยะ กูทำอะไร
อาชบดาบชบรา
อันนามหาดิเชดราเลยะ
เชบราปยา
อันนามหาดิเชดรา
บจลา เฮ้ยเฮียอ่ะ อ่ะ ลุง
ลิง
อ่ะลิง Do not provoke me ต้องขกด้วยนะ pro provoke
Provoke me.
พูดพูดในคอพูดในคอ
Do not provoke me.
คอกคอกมี
Do not.
เอ๊ะอยู่อ้วกเลย
ไอ้เฮียถ้ามันอ้วกจริงนะมึง
กูตามเพลงไปทุกทางเพื่อให้มันมีชีวิตรอดแต่ที่มันตายหาตายหาตายหาแต่ที่กูกลายเป็นกูที่ตาย
เราจะตายคู่
ไม่ห้ามตายเด็ดขาด
จะพยายาม
ไม่เมย์อมเอาไว้ไม่เมย์อมลิงเอาไว้
จะพยายามนะ ได้ได้
โอ้ โห แพ้ได้ไงวะ
โอ้มัน
รู้ป่ะเพราะอะไร
อ๋อ
ลุงเหี่ยวเล่นอะไร
ไม่เกี่ยวหรอกพี่